สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับด่าน challenge ของ Event Rerun แก๊งกระต่ายซัมเมอร์นั่นเองนะก็ขอไม่พูดชื่อแล้วกันชื่อมันยาวๆนะครับก็มี 5 ด่านนะครับเป็นแบบเก่านะ2ด่านเดิน 3 ด่านต่อสู้นะครับก็จะใช้ทีมไหนจะเล่นยังไงก็ไปรับชมกันเลย ด่าน challenge ที่1นะครับแนะนำที่เลเวล50เป็นด่านกลางแจ้งศัตรูที่เจอก็เป็นหุ่นจักรกลนะครับเกราะหนักทั้งหมดเลยเกราะสีเหลือง ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 90 วินาที ในด่านนี้นะครับก็แค่เตรียม damage สีเหลืองไว้เยอะๆนะที่เป็น damage หมู่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าศัตรูค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแท่น control นะครับถ้าเกิดเราพังเราสามารถ skip ได้นะ1 wave เพื่อไปสู่หน้าห้องบอสได้เลยประมาณนั้นนะครับก็ง่ายๆนะ
私の怒りの弾丸を食らえ。ここはもう終わりかな。おかわりならたくさんありますよ。連続射撃いきます。これはどうかな。気をつけてください。ここは私が守るから。全部やっつけてしまえ。私たちの勝利。
ด่าน challenge ที่ 2 แนะนำที่เลเวล 60 เป็นด่านกลางแจ้งนะครับ แล้วก็เป็นด่านเดินด้วยนะ ส่วนศัตรูก็จะเจอกับแก๊งฟ็อกนะครับ แล้วก็พร้อมกับลูกน้องหุ่นจักรกลทั้งหมดเลย แล้วก็ทั้งหมดเป็นเกราะเหลืองนะครับ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ด่านภายใน 320 วินาที แล้วก็เคลียร์ภายใน 4 turn ซึ่งเล่นรอบเดียวจบแน่นอนนะครับ รอบนี้ สำหรับด่านนี้นะครับ ก็จัดทีม 2 ทีมนะ ก็เป็นทีมสีเหลืองล้วนนะครับ เพราะเราต้องสู้กับหน่วยฟ็อกแต่ละจุดทั้ง 4 จุดเลยนะครับ พื้นสีฟ้าตอนแรกเนี่ยมันจะมีฟ้าอ่อน มันจะค่อยๆหายไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการสู้ของแต่ละหน่วยก่อนเพื่อปลดล็อกช่องแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการเล่นไปเรื่อยๆนะ เดินหน้าตรงอย่างเดียวนะครับ จุดแรกก็ทำการสลับให้เรียบร้อยนะ จะได้เดินขึ้นไปด้านบนเลย จะได้เร็วขึ้นประมาณนี้ ทีมฝั่งซ้ายก็สู้ไปก่อน เพื่อปลดล็อกช่องในการเดินของอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สุดท้ายก็เอาทีมไหนก็ได้เข้าไปสู้กับห้องบอสแค่นั้นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับด่านนี้ ด่าน challenge ที่ 3 แนะนำที่เลเวล 85 เป็นด่านกลางแจ้งนะครับศัตรูที่เจอก็จะเป็นแก๊งระบิดธีมชุดว่ายน้ำนั่นเองนะยกเว้นโมเอะนะครับที่เป็นร่างปกติอยู่เนื่องจากว่าตัวละครเพิ่งมานั่นเอง ส่วนภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน 90 วินาที สำหรับด่านนี้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาที่มิยาโกะชุดว่ายน้ำนะที่มีปัญหาจริงๆก็คือซากิชุดว่ายน้ำนะครับเพราะว่าซากิจะมาทีหลัง ซึ่ง damage แรงมากนะครับถ้าเกิดไม่มีตัว damage ที่ปิดได้ไวพอนะ ก็จะมาตลบหลังแบบอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เตรียมตัวรับ damage แนวหลังให้ดีๆนะครับถ้าเป็นไปได้กลัวไม่ทันก็เอาตัว CC ไปแค่นี้นะครับก็จบเรียบร้อย
所詮この程度。
ด่าน challenge ที่ 4 แนะนำที่เลเวล 85 เป็นด่านกลางแจ้งนะครับศัตรูที่เจอก็เหมือนกับด่าน 2 เลยคือแก๊งหน่วยฟ็อกนะครับแล้วก็ ในส่วนของลูกน้องหุ่นจักรกลซึ่งเกราะเหลืองทั้งหมดเช่นกัน ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน 480 วินาทีแล้วก็เคลียร์ภายใน 6 turn นั่นเองก็เหมือนเดิมนะครับจบภายในรอบเดียวได้ สำหรับด่านนี้นะครับก็ใช้ 2 ทีมเหมือนเดิมนะส่วนอีกทีมหนึ่งจะเป็น dummy นะครับก็คือทีมของคิริโนะในรอบนี้นั่นเอง ก็วางตามที่เห็นเลยนะครับก็คือเหลืองแล้วก็ dummy แล้วก็สีเหลืองแนะนำว่าทีมตีบอสอยู่ด้านล่างนะครับประมาณนี้โอเคเริ่มกันเลย อย่างแรกก่อนเลยก็ทีม dummy นะครับเดินเปิดช่องก่อนนะ ทำไมกดไม่ติด กดไม่ติดเฉยเลย what the fuck พอเดินเปิดช่องเสร็จปุ๊บกดสลับแล้วก็เดินขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนทีมด้านบนก็เดินขึ้นด้านบนต่อ ตรงกลางนี้จะเดินเข้าหาเรานะ ก็จะทำการสู้แล้วก็ปลดล็อกช่องด้านบนนะครับ จากนั้น ทีมดัมมี่ เล่นต่อนะครับเดินเปิดพื้นด้านหน้าทีมสีเหลืองทีมแรก แล้วก็ให้เดินขึ้นไปเจอกับทีมด้านบนนั่นเองนะ โอเคจากนั้นก็ให้ทีมสีเหลืองทีมแรกเนี่ยเดินไปที่พื้นที่เป็นรอยแตกนะครับจากนั้นก็เดินสลับ แล้วก็เข้าสู้เลย พอทำการสู้เสร็จทีมดัมมี่ด้านล่างก็จะได้เดินหน้าต่อได้นั่นเองนะเพราะปลดล็อกพื้นด้านล่างประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็แต่ละคนเดินตามทางนะ ทีมสีเหลืองทีมแรกก็เดินเข้า warp นะครับ ส่วนทีมอีกทีมหนึ่งก็เดินเปิดพื้น ด้านหน้าศัตรูตัวที่3ทีม dummy ก็ เดินขึ้นมาเตรียมรับ เตรียมเป็นไม้ต่อประมาณนั้น โอเค ทีนี้ทีมสีเหลืองทีมแรกก็เข้า warp ไปเลย แล้วก็เล่นทีม dummy ก่อนนะ ยืนเรียงกันอย่างนี้ แล้วก็ทำการสลับ2ตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็เดินเข้าต่อสู้ เพื่อปลดล็อกพื้นหน้าห้องบอสนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็เล่นทีม dummy เพื่อเป็นไม้ต่อให้กับทีมสีเหลืองที่จะตีบอสเข้าสู่ห้องบอสได้ใน turn นี้นั่นเอง ก็เป็นอันจบนะครับ ด่าน challenge ที่ 5 แนะนำที่เลเวล 85 เป็นด่านกลางแจ้งนะครับศัตรูที่เจอก็เป็นแก๊งหน่วย Fox อีกแล้วนะแต่รอบนี้ไม่มีลูกน้องนะครับ รอบนี้ full team แล้วก็ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน 180 วินาที สำหรับด่านนี้นะครับต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะ เพราะว่าตัวบอสเนี่ยมี stack ต้านทาน damage 2 stack เลยนะครับ ก็ต้องสู้กัน 2 phase นะ เริ่มแรกเนี่ยก็ทำการเคลียร์ลูกน้องแต่ละคนไปก่อน แล้วก็ การ CC ใส่บอสเนี่ยช่วยให้ผลของ passive ของฝั่งหน่วย Fox เนี่ยหยุดทำงานได้นะครับ
給食部の特製おせちです。
ก็อาจจะไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะ ก็ทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นช่วงๆ มันจะไม่ตายทันทีนะ ประมาณนี้
覚悟しろ。人食い反射どもめ。性格。給食部の特製おせちです。考えてる間に攻撃して。あなたたちは通れないよ。気をつけてください。これでとどめだ。真心いっぱいですよ。逃がさない。次。ここはもう終わりかな。
โอเค เข้า phase สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น phase ที่มีแผงควบคุมอยู่ด้วยนะ เมื่อเราพังแผงควบคุมเนี่ยจะมีตัวช่วยมาให้ฝั่งเรานะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ต้องการเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้ว damage เราแรงพออยู่แล้วนะ ก็ชิวๆไปเนาะ
あなたたちは通れないよ。気をつけてください。おかわりならたくさんありますよ。権力を投入します。
ก็จบกันไปทั้ง 5 ด่านด้วยกันนะครับสำหรับรอบนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย